เดือดก็พอแล้วค่ะ ค่ะ ซอสที่เราปรุงเมื่อกี้ล่ะค่ะ ราดไปโลด สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มื้อนี้สาวน้ำฝนสิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งกินแซ่บๆค่ะ ใช้เวลาในการเฮ็ดบ่โดนค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็มากินนำกันเนาะค่ะ สาวน้ำฝนแบ่งเนื้อจากแฟนค่ะ สิเฮ็ด อ่า ชนิตเซล อาหารเยอรมันเนาะค่ะ แล้วแบ่งมาชิ้นหนึ่ง มาลวกค่ะ สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งกินกันค่ะมื้อนี้ น้ำเดือดๆถิ่มหมูลงค่ะ เราปล่อยให้เดือดอีกน้อยหนึ่งก็เอาขึ้นเนาะค่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ลูกชิ้นบ่มี <laughs> บ่ได้เฮ็ดไว้ ซื้อร้านเอเชียก็แพง มันเดือดขึ้นอีกรอบ สาวน้ำฝนเอาขึ้นแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งกินแบบถ้วยเดียวค่ะ เฮ็ดบ่หลายเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ สาวน้ำฝนใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อน น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อน ฝาเขียว สองช้อนครึ่ง น้ำมันหอยสอง หมดแล้วค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนเด้อค่ะ ซีอิ๊วดำหวานสอง ซอสพริกสอง น้ำเปล่าห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ พริกป่นตามชอบเนาะค่ะ เครื่องซ้อนก็พอค่ะ เดี๋ยวเอาไปเคี่ยวเนาะค่ะ มันหนึบ จากคลิปวิดีโอก่อนค่ะ มันโลหนึ่งกินผู้เดียวจนสิหมด อ้วนเด้อค่ะ อืมแซ่บค่ะ เดือดก็พอแล้วค่ะ อืม ดูค่ะ เส้นสองก้อนเด้อค่ะ ผัก ป๊อกฉ่อยค่ะ เนื้อ เนื้อหมูลวกค่ะ ลวกสะดุ้งค่ะ บ่ได้ลวกสุก ซอสค่ะ ซอสที่เราปรุงเมื่อกี้ล่ะค่ะ ราดไปโลด ถ้วยหนึ่งพอดีล่ะค่ะ คลุกบัดนี้ค่ะ สาวน้ำฝนสิเพิ่มเนื้อ เพิ่ม ผักค่ะ ใส่มันลงไปเนาะค่ะ ต้นหอม สวัสดีค่ะสุภูสุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวคลุกเนาะค่ะเฮ็ดแล้วก็มากินเฮ็ดง่ายๆค่ะผู้ใดเร่งด่วนอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่สูตรนี้ได้เลยค่ะลวกหมู ผักลวก ลูกชิ้นบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ อืม เข้มข้นคักค่ะ อืม สูตรเร่งด่วนค่ะ สูตรสำหรับ จานหนึ่งพูนๆใหญ่ๆพู้นล่ะค่ะ ผู้ใดกินน้อยก็จานเดียวค่ะเอ้อผู้ใดกินน้อยก็สองค่ะ ผู้ใดกินหลายคือสาวน้ำฝนก็ สูตรนี้ก็จานหนึ่งค่ะ อืม เข้มข้นดีดีค่ะ มีลูกชิ้นเนาะแซ่บก็มีค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะสไลด์บางๆ ต้มน้ำมันร้อนลวก เดือดแล้วเอาขึ้น มาเฮ็ดซอสลวกเส้นลวกผักได้กินแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าว่าสาวน้ำฝนฝนสินำเสนออิหยังเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อสวัสดีค่ะ